ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 นี้ข้าพเจ้า ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล โปรดดลบันดาลให้เด็กและเยาวชนไทยตลอดผู้เกี่ยวข้อง กับการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพละอนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งเพื่อเป็นพลังสำคัญ ในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าสืบไปผม คณะผู้บริหารปลัดอบต.สมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้านสจ.เขต 1ของตำบลนาหลวงเสนนะครับต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง4โรงนะครับคณะครูอาจารย์ทั้งหมดนะครับ น้องๆผู้ปกครองทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ ท่านทั้งหลายนะครับให้ความร่วมมือ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ข้างหลังการทำงานนะครับมีปลัดนะครับคณะข้าราชการนะครับหัวหน้าส่วนต่างๆนะครับให้ความร่วมมือตลอดมานะครับถึงเกิดงานวันนี้ขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันโรงเรียนต่างๆผู้นำชุมชนตลอดถึงผู้ปกครอง ที่ได้รับบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2516 ในครั้งนี้ ขออำนวยพรให้การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2516 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมกับผมขอเปิดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2516 ณ บัดนี้ครับ
เสียงดังๆเลยค่ะลูก เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน 1 2รักษาธรรมเนียมมัน 5 6เป็นผู้รู้รักการงาน 7ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน 8 9น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะแก่การสมัยชาติพัฒนา 10รู้ขบุญคุณเถิดสมบัติชาติต้องรักษา ค่ะปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะนะคะค่ะก็ พิธีเปิดของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆที่บินอยู่ข้างบนได้ลูกขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับผม ครับก็ ของเรานี่สามารถบินได้ประมาณ แล้วแต่น้ำมันนะครับ30 นาที40 นาทีครับไม่ทราบว่าเป็นพี่หมีหรือเปล่านะครับโบกมือให้น้องๆหน่อย โบกมือหน่อยครับ
น้องๆโบกมือตอบด้วยลูก
โอเคครับโอเค สวยงามครับ ก็จะมีคุณโก้คุณหมีนะครับแล้วก็ น้องที่เป็นทหารอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ในชมรมเราก็มี หลายอาชีพนะครับมีทั้งตำรวจทหารพลเรือนนะครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะชมรมเครื่องบินเล็กของนาคำทวดใช่ไหมคะมิก
ครับผมเป็น
ค่ะก็ขอขอบพระคุณเครื่องบินเล็กของนาคำทวดนะคะ
คุณเล็กนะครับทั่วทุ่งสงครับผม
ค่ะสำหรับกิจกรรมต่างๆนะคะ กิจกรรมของเต็นท์ต่างๆน้องไปต่อแถวนะคะเพื่อที่จะเล่นกิจกรรมไปลงชื่อไว้เลยนะคะถ้าน้องไม่มีชื่อนะคะหรือว่าน้องหนีไปไหนในช่วงจัดกิจกรรมน้องก็จะไม่ได้เล่นกิจกรรมนั้นๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะถึง
ที่จะบินให้น้องๆชมนะครับ
ขอแจ้ง
ที่
สำหรับน้องๆหนูๆนะครับ
แสดง
ว่าควรจะทำได้แบบไหนอย่างไรนะครับหลายจุดนะครับน้องๆหนูๆนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่
นั่ง
หา
เป็น
ต่างได้นะครับ พยายามเข้าไปทาง
นมสดนมสดนะ กองหมู800นี่ ก่อนเลย ขอรอโจ้
ไปลงที่สนามบิน เพื่อทุกคนนะครับ
เนี่ยจิ้มของก้อยนี่ อบต อบต
มาตัวครับเราดูได้ สนามนะครับประตูลูกนะครับ
อืม ตีกันเนาะ
เอาไหมแต่แล้วไม่ได้แต่ได้เอ้ย ยัดหน้ามาดิโน่ เด็กโก
<laughs> ไว้เดียว เอาเลยขอบคุณมาก
ของโรงเรียนราชชุมชนวัดสำโรงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ
ไม่มีดีนะแล้ว แต่ไม่ด้วยแต่ว่า ให้น้องก็ได้น้อง
เอาความยาวเร็วนะ ทีนั้นจะมาที่ไปเอ็น เอามาที่ต้อง เอามาที่ต้อง เอ็นเต็มต่อไป แล้วเปลี่ยนไหมทองจะเป็นครูไว้ อาครูอาครูจะเป็นครูไว้ จะ อาครู เอาไปที่ละลูกนะอาครูอาครู ไปที่ละลูกนะอาครู อาครูอะไร ครูต่อไปไว้เล่นหลับลั่งแต่ว่านี่ว่าครูก่อน แน่แน่แน่ เดี๋ยวว่าเต้นไปด้วยนะแต่ว่าเอาหัวจนกันไอ้ใหญ่หลุดตกนะถ้าใครตกเป็น ถ้าตกเป็นหายเงิน มาเลยอาครูอาครู อาครูนะอาครู เอาไปตีปากผม
ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้ก็ได้
หนึ่งสองอาครูก้าวมาเลย อามองมือสวยนะอามองมือสวย เอา มือไปล้างไว้ เอาเต้นมาเลยเต้นมาเลยเอาเต้นเลย ไอ้ย่าไอ้ย่า ไอ้ เอาตะก้ามาตะก้า
ร้อนไหม
เอาไปเร็วเร็ว
ย่าร้อนไหม
ตรงกลางลุกหน่อยใช่ไหม เดินข้างหลังลุกหน่อยได้ไหม
ได้กี่อย่างเนี่ย
One two
ได้ไหมเลย
มาแล้วนะคะใกล้เวลานาทีทองแล้วนะคะจักรยานตุ๊กตาลูกโป่งแม้แต่กระทั่งลูกโป่งต้นไม้เราให้หมดเลยนะคะเพื่อนน้องๆทุกคนเลยเชิญค่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามาวิ่งมา แล้ว แล้วก็มีของนี้มา ของน้องก็ได้นะคะมาร้องเพลงให้น้องๆชมนะคะ น้องๆก็ฟังนะคะก็ขอเชิญค่ะ ได้ไหมลูกได้ไหม มาเลยค่ะมาเลยค่ะ